สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี้ตลาดก็ได้ปิดลงเรียบร้อยนะครับ ลบอยู่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ ถือว่า ดีดฟื้นคืนขึ้นมานะครับ หลังจากที่ร่วงลงไปนะครับ แปด จุดในช่วงเช้านะครับ ปิดลบ แปด จุด แต่ว่าช่วง บ่ายปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สี่ จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็เขียวนะครับ บวกไป หนึ่งจุดห้าห้า จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดห้า จุดนะครับ ราคาทองคำก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ บวกไป หนึ่งจุดสองสี่ ออนต่อดอลลาร์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสองหก บาร์เรลต่อดอลลาร์สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ ส่วน Brent Spot ก็อยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าสาม บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาท ก็ยังคงอ่อนค่าขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์หก บาทต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้เราก็จะไปดู Top Money In กันเช่นเคยนะครับ ว่านักลงทุนนะครับให้ความสำคัญแล้วก็นำเม็ดเงินเข้าไปที่ตัวใดมากที่สุดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นปตท.นะครับ มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ million นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี value ตั้ง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์เจ็ด million นะครับ ถือว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับปตท.นะครับ หลังจากที่บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ นะเป้าหมายนะครับ ถ้าดูจากข่าวนะครับ ก็จะเห็นว่าเป้าหมายราคา สามสิบห้า บาทนะครับ ทิสโก้ให้ไว้ แล้วก็ สามสิบเก้า บาท คิงฟอร์ดให้ไว้นะครับ ก็ถือว่าสอดคล้องกันนะครับ ไปดูนะครับ พื้นฐานของเขานะครับ หลังจากที่ สามเดือนที่ผ่านมาก็บวกก็ลบนะครับ ลบ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมากับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันนะครับ มี พี อี สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็มี yield อยู่ หกจุดศูนย์สอง เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด แล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ สตางค์นะครับ หรือ แปดสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ จังหวะของกราฟจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ กราฟก็จะเห็นว่าโอ้เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้น แล้วก็ ในวันถัดไปก็น่าจะเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ โดยเราใช้ตัว เอ็ม เอ เอ็ม เอ วี นะครับ ห้า วันกับ สิบสาม วันนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ ห้า วันกับ สิบสาม วัน เพราะว่า คือเป็นสูตรของ นักลงทุนนะครับที่เอาไว้ดูว่าถ้าเกิดว่า ห้า วัน ยิวเหนือ สิบสาม วันก็ยังคงซื้อได้ แต่ถ้าเกิด ห้า วันต่ำกว่า สิบสาม วันก็ คงจะต้องขาย เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า ห้า วันยืนอยู่เหนือ สิบสาม วัน แล้วก็ parabolic สาร์ ลงมาเป็น วันแรกนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นไป parabolic SAR คือจุดไข่ปลาเล็กๆสีขาวๆนี่นะครับ นี่นะครับดูวงกลมให้ดูนะครับ คือถ้าเกิดเขาอยู่ข้างล่างก็คือว่าแสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็นจังหวะ sideway up นะครับ เนื่องจากว่า volume เข้านะครับ วันนี้ volume ก็คือ แปดสิบ million นะครับ แล้ว เอแล้วก็ A เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ sideway up ขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น เกือบจะขึ้นอยู่ที่ zero นะครับ แต่ว่าราคา อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบห้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ โอ บี วี นะครับ โอ บี วี นี่ก็ชี้ขึ้นแสดงว่า volume เข้ารุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นสอดคล้องกันปตทยังคงทำกำไรให้กับนักลงทุน จากตอนนี้ก็คือเขาเลือก Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันเพื่อให้เลือกข้างนะครับ แล้วตอนนี้เขาเลือกข้างเป็นข้างขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ สามสิบห้า บาท ไปที่เป้า เป้าแรกของทิสโก้ที่ให้เอาไว้นะครับ ราคาก็สอดคล้องกันนะครับ ฉะนั้นท่านนักลงทุนก็เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็เป็นเกี่ยวกับพลังงานหรือไทยออยล์นะครับ ไทยออยล์วันนี้นะครับราคาก็ บวกขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับบวกขึ้นไปอย่างรุนแรง ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็มีเม็ดเงินของนักลงทุน เข้าไปที่หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหกศูนย์ million นะครับแล้วก็มี value อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง million นะครับ ฉะนั้นนะครับไปดูนะครับ fundamental ของเขานะครับสามเดือนยังคงลบอยู่ ห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนก็ลบอยู่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาเป็น สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่นานราคาก็จะ ค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับมี พี อี หกจุดสามเจ็ด เท่ามี มี yield อยู่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เท่าไอ้ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี อี พี เอส อยู่อยู่ตั้ง เจ็ดจุดสามเก้า บาทต่อต่อหุ้นนะครับแล้วก็มี ดี พี เอส คือปันผลสุทธิ ศูนย์จุดหกห้า ต่อหุ้นนะครับ ศูนย์จุดหกห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราดูจังหวะของเขาก็จะเห็นว่า ราคาเส้น ห้า วันนะครับยืนอยู่เหนือเส้นอยู่ใกล้กับเส้น สิบสาม วันนะครับ แม้ว่าราคาจะต่ำกว่าห้าวันจะต่ำกว่านิดหน่อย แต่ว่า โดยดูโดยรวมแล้วราคาก็จะตอนนี้ก็คือเหมือนกับพลิกกลับขึ้นไป ก็คือจะทำกำไรขึ้นไปนั่นเอง แม้ว่า parabolic S A R ยังอยู่ด้านบนนะครับ ก็หมายความว่าในวันถัดไป TOP ก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไป แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น parabolic S A R แล้วก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ให้ได้เช่นกัน เห็นได้จากอะไรนะครับ เห็นได้จากนะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น แล้วก็ โอ บี วี นะครับ ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็สอดคล้องกันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วจะไปที่นะครับ ราคาถัดไปก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สี่สิบแปด บาท สี่สิบแปด บาทจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ วันนี้แนวรับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็โอกาสที่จะทำกำไรกระเถิบขึ้นไปก็คือไปที่แนวต้านสำคัญคือ ห้าสิบสี่ บาทนะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูถึงหลักการที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ ดูแล้วราคา รู้สึกก็เป็นแนวโน้ม ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็ พิจารณาดูนะครับ ถ้านักลงทุนต้องใช้ จังหวะในการพิจารณาเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่เห็นเส้นสองร้อยวันนะครับ เราจะต้องใส่เส้นสองร้อยวันเข้าไปนะครับ ใส่เส้นสองร้อยวันเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เพราะอะไรเราถึงไม่เห็นเส้นสองร้อยวันนะครับ จริงๆเส้นสองร้อยวันตัวสำคัญมากนะครับ ต้องใส่เส้นสองร้อยวันเข้าไปนะครับ ใช้ ใช้ เอ็ม เอ วี Moving Average นะครับ เคาะ Moving Average มันจะเป็น สิบแปด แต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นสองร้อยวันได้นะครับ เพื่อให้สอดคล้อง เปลี่ยนเป็นเส้นสองร้อยวันนะครับ สองร้อยวันนะครับ แล้วก็เอา เส้นหนาๆหน่อยนะหนาใหญ่ๆเลยนะครับ ตกลงนะครับ นานเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เส้นสองร้อยวันเข้ามา เราก็จะไม่เห็นว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน มีโอกาสที่จะต้านทานนะครับ เพราะว่าเส้นสองร้อยวันนั้นคือเส้น resistance เป็นเส้น ความต้านทาน ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่ามันก็จะพุ่งขึ้นไปชน และถ้าเกิดไม่มี power พอ มันก็จะย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกับตรงนี้นะครับ มันขึ้นไปชนเสร็จแล้วมันก็ย่อลงมา แล้วก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราอาจจะเห็นว่า มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปชน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแนวต้านเดิมทีแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แต่ตอนนี้แนวต้านอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทนะครับ ราคาอยู่บริเวณ สี่สิบเก้า บาท เพราะฉะนั้น ตัวเส้นสองร้อยวันสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าหลงลืมเด็ดขาดนะครับ เราก็กด Save Layout ไว้ก่อนนะครับ กด Save ไว้ก่อนนะครับ กด Save Layout นะครับ save เครื่องมือ save indicator ไว้จะได้ไม่ต้องเซตบ่อยๆนะครับ นี่ก็คือ Top นะครับในจังหวะถัดไปนะครับก็เป็น บ้านปูนะครับตัวที่สามนะครับที่มีเม็ดเงินเข้ามานะครับอย่างล้นหลาม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองหก million นะครับแล้วมี value อยู่ เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด million นะครับ บ้านปูก็ค่อยๆกลับปืนคืนขึ้นมานะครับแต่แต่ แต่เราจะต้องดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตีขาดว่าเขากลับคืนมาในจังหวะนี้นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ หกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และหนึ่งที่ที่ผ่านมาบวกไป หกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมี พี อี สิบสอง เท่ามี yield อยู่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง สูงมากเลยนะครับแต่ว่ามี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็มี ดี พี เอส เพียง ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับไปดูจังหวะของเขากันนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับราคายังคง sideway up ขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็ มีแนวต้านสำคัญคือเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า สตางค์เพราะฉะนั้น มันจะค่อยๆขึ้นไปไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับถามว่าต้องใช้เวลาไหมต้องใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับถ้าเกิดมีความสามารถที่จะผลักดันตัวเองขึ้นไปนะครับให้ sideway ขึ้นไปเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี เป็นจังหวะ sideway up แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ไปที่ ห้าสิบแปด โอ บี วี นะครับก็ ยังคงติดลบนะครับ ราคาก็คือ โอ บี วี ติดลบหมายความว่าราคา power ก็ยังยังไม่พอถือว่ายังไม่พอนะครับจะต้อง sideway ขึ้นไปอีกแต่ว่า volume วันนี้เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่แปด million นะครับเพราะฉะนั้น ดูเหมือนว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปแต่ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคง มีความเกรงกลัวแล้วก็ถ้านักลงทุนที่ รอจับตาดูก็ยังคงไม่มั่นใจแต่ว่าดูภาพโดยรวมของเขาดูเหมือนว่าจะ sideway ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ถ้าถ้าเกิดเราจะดูจากจังหวะนี้เส้นห้าวันยืนเหนือเส้นสิบแปดวัน แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับก็แต่ว่าจังหวะของเขาก็คือเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นแล้วก็ ไส้เทียนทั้งทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนั้นเท่ากันแสดงว่าราคาจะเปิดหรือมีโอกาสบวกขึ้นไปต่อนะครับสลับบ้านปูนะครับ ถามว่ากลับมาได้หรือยังช่วงนี้ยังนะครับแต่ว่าราคากระเถิบขึ้นมานิดหน่อยนั่นเองนะครับสลับบ้านปู ถัดมานะครับ โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ บวกขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ดูภาพโดยรวมนะครับ ภาพ อ่า fundamental ก็คือ สาม เดือนยังลบอยู่ สี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกนะครับ โทษทีนะครับ เมื่อสักครู่ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าจะ sideway กลับขึ้นมา พี อี เพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด เท่า มี yield สองจุดเจ็ดหก นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็มี ดี พี เอส การปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับ ดูจากจังหวะนะครับของการเคลื่อนที่วิจัยจากกราฟนะครับ วิ- วินิจฉัยจากกราฟนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มีวอลลุ่มหนาแน่นขึ้นมานะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวยาว แล้วมีไส้เทียนนิดหน่อยอยู่ด้านล่าง แสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway ไปที่ ยี่สิบ บาทนะครับ เห็นจาก โอ อาร์ นี่ก็จะราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่เขา sideway down ลงมาตั้งนานนะครับ จังหวะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มี parabolic ซาร์ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ราคา เส้น สิบสาม วันยืนอยู่เหนือเส้น ห้า วันนะครับ ก็ถือว่ายังคง ยังคงที่จะ sideway ขึ้นไปได้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ราคาพุ่งสวน แล้วก็ยืนเหนือ ขาขึ้นไปอยู่อยู่ที่เหนือสุดของ linear regression และอยู่ที่เหนือสุดของ Bollinger Band นะครับ แสดงว่าราคาจะพุ่งขึ้นต่อและ sideway ออกไปด้านนอก มีแนวโน้มที่จะชนเส้นสองร้อยวันนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสาม แปด ไอ้จุดจุดเก้าสาม เป็นจังหวะขาขึ้น ก็ อาร์ เอส ไอ อนุญาตให้ราคาพุ่งยาวนะครับ คือตั้งแต่ ห้าสิบ อนุญาตให้ราคา มีความพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ เส้นยาว แล้วก็มี โอ บี วี นะครับ แม้ว่า โอ บี วี ยังคงติดลบนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ million นะครับ แต่ว่า โอ บี วี นั้น sideway up ขึ้นไป ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาของ โอ อาร์ ก็ยังคงสามารถที่จะทำกำไรได้ในระหว่างนี้นะครับ ทางทุนก็ต้องอดทนและใจแข็งพอนะครับ ต้องทนถือเอาไว้นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ คอมเซเว่น หลังจากเมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปนะครับ คอมเซเว่น ถ้าเกิดท่านจำได้ราคาของ คอมเซเว่น นั้นย่อลงมานะครับ แต่วันนี้ เหมือนเหมือนกับเฉิดฉาย แล้วก็เปิดฉากบวกขึ้นมา เพียงแต่ว่าเซ็ตยังคงติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ว่า คอมเซเว่น นั้นก็คือบวกขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสาม สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับดู สาม เดือนที่ผ่านมานะครับยังคงลบอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงลบไปตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัว COM เซเว่น นี้ย่อลงไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็เป็นจังหวะอันดีที่ให้เข้าช้อนในวันนี้ก็เลยบวกขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ กราฟของเขานั้น อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าเขาย่อตัวลงไปอย่างรุนแรงนะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างที่ว่าก็คือว่า ทำการขายยุ่งยากนะครับ มีคู่แข่งนะครับ เป็น Apple Store นะครับ โดยตรงเพราะว่า Apple Store เข้ามาเปิดในประเทศไทย แล้วก็ความน่าเชื่อถือการซื้อสินค้าแน่นอนว่า COM เซเว่น นั้นก็เป็น retailer หรือเป็น เป็นสาขาสาขาหนึ่งของ ของของ Apple นะครับ ซึ่ง Apple ก็มาตั้งสาขาเอง เพราะฉะนั้น การขยายหรือการให้บริการก็ลดน้อยลงนะครับ การค้าการขายก็ลดน้อยลงนะครับ นอกจากว่า COM เซเว่น เขาจะไป อิงแอบกับ รัฐบาลหรือ การประมูลอะไรพวกนี้ แต่ก็ดูท่าทางแล้วก็คงยากนะครับ การค้าขายใหญ่ๆก็ น่าจะยุ่งยาก เพราะว่า หลังจากที่ Apple เข้ามานะครับ เขาก็มีมาตรฐาน แล้วก็มีบริการมีการต่างๆนานาให้กับ ซัพพลายเออร์หรือว่า customer นะครับ ลูกค้านะครับ ก็ ดูว่าจะค่อยๆ ห่างหายกันลงไปนะครับ ค้าขายลำบากนะครับ ก็ ราคาก็ ราคาก็พุ่งขึ้นมาราคาของสินค้านะครับ แต่ว่านะครับ ในในสิ่งที่มันเราวิจารณ์ออกไปนี่ ราคาเขาก็ ย่อลงมาเรื่อยๆ แต่วันนี้เขาดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่า ค่อยๆกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าโดยลักษณะทั่วไปของราคามันจะเป็นไปตาม curve นะครับ ถ้า ถ้าธุรกิจของเขาแข็งแกร่งพอนะครับ และยังคงสามารถทำกำไรต่อไปนะครับเน้นว่าต้องสามารถทำกำไรต่อไปนะครับ ราคาเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ สามสิบสี่ บาท แต่ว่าก่อนที่จะไปที่ สามสิบสี่ บาท ก็จะไปที่ ยี่สิบเจ็ด บาทก่อน เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคารับก็คือ ยี่สิบสอง บาทจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ แล้วก็แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัว COM เซเว่น ถ้าเกิดท่านได้กำไร หรือมีกำไรก็ ขายออกซะนะครับ คือ ยังไงก็มันก็คงไม่ได้กำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ ในจังหวะสั้นๆ ท่านก็ทำกำไรไป แต่ว่า ให้ถือให้ถือระยะยาวก็คงยากนะครับ ตัวนี้ดูจาก indicator ทุกตัว มีตัว โอ บี วี เท่านั้นที่ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะย่อลงต่อนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี เพราะฉะนั้น เราก็ไม่แนะนำสำหรับ Com เซเว่น ในวันนี้นะครับ ก็ แนะนำว่าท่านควรจะขายหรือตัดใจซะนะครับสำหรับ Com เซเว่น ก็เราก็อธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับ ส่วนท่านจะพิจารณายังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองเพราะมันเป็นเงินของท่านเอง พิจารณาเยอะๆนะครับก่อนที่จะจัดการอะไรนะครับด้วยความรักและห่วงใยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้ดีนะครับได้กำไรนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ดูว่าเขามีการคอมเมนต์อะไรนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับว่าท่านถามอะไรมาแล้วก็ลืมดูคอมเมนต์ไปเพราะฉะนั้น ก็จะไปตอบในคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ขอบพระคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณา สละเวลาแล้วก็โดเนทนะครับรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับท่านละห้าสิบห้าบาท ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ทำให้ท่านยากจนนะครับแต่เป็นเป็นการ เขาเรียกอะไรทำบุญทำทานให้กับ Channel นะครับแล้วเราก็จะอวยชัยให้พรให้กับทุกท่านนั้น ทำกำไรได้มหาศาลกลับคืนไปนะครับสาธุนะครับสวัสดีครับ